มาครับเข้าสู่เนื้อหาของเราดีกว่าครับวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ในห้องซูมกันด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ครับหากเข้ามาติดตามเราครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งมารับชมกันครั้งแรกหรือติดตามมาแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเนื้อหาวิเคราะห์ดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหาเจ้าหน้าที่กันได้นะครับหรือสามารถกดลิงก์เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราได้เลยนะครับที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ต่อเนื่องนะครับหรือใครสนใจอยากจะเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับก็ ในรอบค่ำนะครับปกติก็จะส่งลิงก์ ซูมที่จะเข้ามารับชมกันในระบบหลังบ้านแบบนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นการรับชมสด ในช่วงเวลาสามทุ่มนะครับของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ว่าวิเคราะห์เราก็จะมีรอบเช้าด้วยวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นกันนะครับแล้วก็วันเสาร์เวลาสามทุ่มนะครับเป็นบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ต้องมาติดตามภาพของเดือนของวีคกันต่อนะครับแล้วก็ภาพของวันเมื่อวานที่กลับมายืนในแดนบวกในช่วงดึกช่วงค่ำต้องถือว่า ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทองคำยืนในแดนลบตลอดทั้งวันเลย นะครับตั้งแต่เช้ายันที่เราทำวิเคราะห์กันช่วงประมาณสัก สามสี่ ทุ่มก็ยังยืนอยู่ในแดนลบนะครับมาวิ่งบวกกันในช่วงดึกแล้ว นะครับต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็ แต่เอาจริงๆก็ก็ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่ได้ไป action ใดๆแล้วก็ยังคุยกันอยู่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ได้ผ่านจุดที่ ต้องบอกว่าย่อถึงขนาดบอกถึงความอ่อนแรงของเทรนด์นะครับต้องบอกกันแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นการแค่พักฐานระยะสั้นเห็นแค่การพักเห็นการอ่อนแรงแค่ระดับชั่วโมงซึ่งที่เราคุยกันในระดับสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจนถึงเดือนเนี่ยยังไม่เห็นความอ่อนแรงของเทรนด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เมื่อวานอาจจะเห็นการพักการ sideway บ้างในกรอบหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าในกรอบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เล่นทาง buy ได้แต่อย่าไปเล่นทาง short แล้วกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายขออ่ะถูกละเล่นทาง buy ได้อย่าไปเล่นทาง short นะครับเพราะว่าเทรนด์เนี่ยยังไม่ได้ เห็นถึงความอ่อนแรงที่ชัดเจนนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครสวนเปิด position short เข้ามาตรงนั้นนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยในส่วน detail แล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเดือนสรุปภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับภาพเดือนต้องบอกว่าตอนนี้ราคาที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยในส่วนเป้าหมายแรกคือหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับต้องต้องบอกว่า จะเรียกว่ามาถึงแล้วได้ไหมก็เรียกได้นะครับก็เรียกได้เพราะว่ามันมาถึงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์กันแล้วนะครับขาดอยู่ห้าเหรียญเอาเป็นว่าผมถือซะว่ามันมาถึงหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วกันนะครับอย่าไปเป๊ะขนาดนั้นเลยเพราะว่าเราติดตามราคากันมาตั้งแต่หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แล้วถูกไหมตั้งแต่ที่เบรกขึ้นมาตั้งแต่ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะถือว่ามันมันถึงแล้วแหละนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งห้าทีนี้มันจะมีอีกเป้าหมายหนึ่งที่เรามองกันอยู่ครับก็คือหนึ่งเก้าสามห้า ต้องบอกว่าเป็นจุดที่อาจจะมีการโอเวอร์ขึ้นไปทดสอบครับและลุ้นอยู่ว่าทดสอบแล้วจะถูกทุบไหมในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวภาพที่เราคุยกันไว้เนี่ยต้องย้อนให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับของวันเสาร์ที่เราพูดคุยกันไว้นะใครยังไม่ได้ติดตามหรือว่าไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ยังไงไปติดตามดูกันด้วยนะครับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเรามอง pattern ของสัปดาห์นี้กันเอาไว้เนี่ยผมขอข้ามมาสัปดาห์เลยแล้วกันนะครับ pattern ของสัปดาห์นี้เรามองกันอยู่สองกรณีกรณีที่หนึ่งคือขึ้นแล้วลุ้นว่าจะถูกทุบไหมในช่วงประมาณสักวันพุธวันพฤหัสนะครับกรณีที่สองคือ การย่อก่อนเมื่อวานเราเห็นการย่อการปรับตัวลงมาแล้วคิดว่าจะย่อและยืนอยู่สักวันสองวันนะครับถ้าย่อแล้วยืนอยู่สักวันสองวันนะครับเป็นลักษณะที่จันทร์พักฐาน อังคารพักฐานนะครับพุธ ฟอร์มตัวกลับมานะครับพฤหัสกลับมาเล่นศุกร์กลับมาเล่นแบบนี้จะเป็นการที่ต้องบอกว่า strong trend และมีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูงนั่นหมายถึงมีโอกาสวิ่งทะลุหนึ่งเก้าสามห้าขึ้นไปเลยแล้วไปยืนเหนือ เอ็ม เอ็น สาม ไปเลยนะครับ ใครไม่เข้าใจ เอ็ม เอ็น สาม ไม่เข้าใจ ดับเบิลยู หนึ่ง ไม่เข้าใจ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ใดๆก็ตามไปดูบทวิเคราะห์วันเสาร์นะครับผมขออนุญาตไม่ย้อนนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอบถามเข้ามาว่าเอ้ยพูดภาษาไม่รู้เรื่องนะครับเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าทุกวันเสาร์เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องพวกนี้กันในเรื่องของชื่อเทรนด์หรือชื่ออะไรต่างๆแล้วกรอบราคาอยู่ตรงไหนนะครับกรอบชื่อเทรนด์พวกนี้ไปติดตามที่วันเสาร์นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปครับนะ ต้องบอกว่าในภาพของภาพที่สองเนี่ยคือถ้าย่อแล้วยก นั่นหมายความว่าย่อแล้วยกเนี่ยมันอาจจะจบมาแบบนี้ครับ อ่าจบมาแบบนี้นั่นหมายความว่าสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสลุ้นบวกต่อซึ่งถ้าสัปดาห์หน้าบวกต่อแล้วขึ้นยืน เอ็ม เอ็น สาม แบบนี้มีโอกาสไหลยาว แต่ทีนี้มาเจอเมื่อวานนี้ก็คือคิดว่าจะย่อเราคุยกันมาทั้งวันเอ้ยมันมันอยู่ใน pattern สองไหมนะครับก็รอลุ้นรอจบวันนั่นแหละแต่สรุปจบมากลับมาเข้า pattern หนึ่งทีนี้พอกลับมาเข้า pattern หนึ่งเนี่ย สิ่งที่น่ากังวลก็คือถ้ามันลากขึ้นเร็วๆก็คือจันทร์ปรับตัวลากขึ้นมาแล้วเนี่ยอังคารปรับตัวลากต่อและพุธทุบพฤหัสทุบกลับมาแบบนี้มันจะกลายเป็นสัญญาณกลับตัว นั่นหมายถึงอาจจะติดแค่ เอ็ม เอ็น สาม ครับ แล้วพักฐาน ลงมาแบบนี้ นะครับนี่นี่คือภาพความแตกต่างของสอง pattern ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปทีนี้พออ่ะเราเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่จบสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่เราติดตามกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันที่วันเสาร์อีกครั้งหนึ่งว่าจบไปแล้วภาพจะไปยังไงกันต่อนะครับแต่ว่าทั้งสอง pattern เนี่ยมันมีปัจจัยด้วยกันทั้งสิ้น แต่ต้องมองภาพรวมก่อนว่าในสัปดาห์ที่แล้วราคาปิดบวกมาภาพรวมของสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับผมจะยังเน้นไปในภาพของ sideway นะครับหรือ uptrend หรือปิดบวกขึ้นไปเลย นะครับหรือปิดบวกขึ้นไปเลยถ้าไปภาพของการ sideway ก็คืออย่างที่บอกยกแล้วทุบอันนี้คือ pattern หนึ่ง ในกรณีที่สองคือยกและยกต่อเนื่องอันเนี้ยจะเป็น pattern สอง ราคาเมื่อวานวันจันทร์ที่ปิดมาต้องบอกว่า ลุ้น pattern หนึ่ง นะครับอาจจะลุ้น pattern หนึ่งแต่ต้องเดี๋ยวต้องไปดูวันพุธอีกทีนะครับว่าพุธจะทุบหรือไม่ทุบ นะ มันอาจจะเป็นหนึ่งที่หนึ่งแล้วยาว เหมือนสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมก็ได้ แต่ต้องบอกว่าผมอาจจะไม่ได้คาดหวังการปรับตัวบวกตลอดห้าวันเหมือนสัปดาห์ที่แล้วมากนัก เพราะราคาวิ่งเนี่ยต้องบอกว่าติดต่อกันมาสองสัปดาห์แล้วราคาทองปรับตัวบวกมาค่อนข้างเยอะสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่สามเนี่ยทำให้ผมยังมีความลังเลอยู่ว่าราคาอาจจะพักบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดเสียทรงของการลงเอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงขนาดเสียทรงของการขึ้นแต่อาจจะได้เห็นการพักบ้าง ฟังให้ดีนะครับใครที่มาดูช่องครั้งแรกการพักของผมไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องปรับตัวลงมาอย่างเดียว การพักฐานมีหลายรูปแบบมีทั้งไซด์เวย์ออกข้างสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคว่ำสามเหลี่ยมหงายสามเหลี่ยมปากเปิดสามเหลี่ยมปากปิดมีหลายกรณีครับ หรือจะเป็นแฟลต มันมีหลายรูปแบบในการพักเพราะฉะนั้นผมแค่มองว่าในสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่นับรวมสัปดาห์นี้นะครับคือก่อนหน้านี้สามสัปดาห์ต้องบอกว่าบวกมาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพอบวกมาต่อเนื่องสิ่งที่เรากำลัง ระวังกันอยู่ก็คือการพักฐาน ไม่รู้จะเกิดแพทเทิร์นไหน นะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องไปตามพฤติกรรมย่อย ทั้ง day ทั้งสี่ชั่วโมงว่าเอ้ยราคาจะมีความน่าจะเป็นในการพักฐานแบบไหน แล้วเอา pattern ของการพักฐานมาใส่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นความอ่อนแรงใดๆยังไม่เห็นกรอบราคาใดๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะปรับตัวบวกกันต่อเนื่องไหมซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ ให้น้ำหนักมาทาง sideway และก็ uptrend นะครับก็คือปิดบวกกันต่อ ก็เมื่อวานนี้ปิดบวกมาแล้วให้เห็นหนึ่งวันเพราะฉะนั้นผมจะยังมองว่าวันนี้นะครับ จะยังให้น้ำหนักที่มีโอกาสปิดบวกต่อเนื่อง ต้องบอกแบบนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับราคาลงมาทดสอบ ดี สี่จุดหนึ่ง และถูกซื้อกลับ เมื่อวานที่เราติดตามกันที่เราได้มาคุยกันในรอบเช้าใครลองไปย้อนดูครับเราพูดคุยกันตรงนี้เอาไว้คือหนึ่งแปดแปดห้าเป็นจุดแนวรับที่บอกว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยราคาในภาพตั้งแต่สี่ชั่วโมงขึ้นมาเนี่ยยังไม่บอกถึงความอ่อนแรงเลย ได้เห็นความอ่อนแรงบ้างเล็กน้อยแต่ต้องบอกว่าใน time frame ระดับหนึ่งชั่วโมงซึ่งตอบอะไรไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็ผมไม่ได้มาใช้วิเคราะห์ในภาพยาวสักเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในความ strong trend ของการขึ้น สี่ชั่วโมงถึงเดือนเลยครับ นะหนึ่งแปดแปดห้าก็หลุดมาไม่ได้เพราะถ้าเกิดหลุดหนึ่งแปดแปดห้าเราคุยกันแล้วว่าถ้าหลุดหนึ่งแปดแปดห้าเนี่ย อาจจะเป็นการพักฐานระดับสี่ชั่วโมงและเดย์ได้เลยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่หลุด ถูกช้อนกลับซื้อกลับ นะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นผมก็ยังว่าเอ๊ะมันวิ่งมาเยอะแล้วจันทร์จะแดงไหมแล้วก็พักฐาน sideway อยู่แถวนี้สักสักหน่อยก่อนไหมนะครับอ่าพักฐานแถวนี้สักหน่อยก่อนไหมแล้วเดี๋ยวสักวันพุธหรือวันพฤหัสปรับตัวแล้วบวกขึ้นมาแล้วก็ไปบวกกันต่อ ในวันศุกร์ อันนี้คือมองแบบ วิ่งมาเยอะแล้วนะนี่ขนาดมองแบบเอาใจคนติด sell แล้วนะต้องบอกว่าเมื่อวานก็ยังกลับมายืนหน้าบวกกันต่อ ใช่ไหม แต่ก็อย่างที่บอกแหละก็ไม่น่าจะมีใครเจ็บตัวใดๆนะเพราะผมบอกแล้วว่าตอนนี้ทุกภาพทุก ทุกทุก time frame แรงหมด แล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่า ยังลุ้นมีโอกาสที่จะบวกกันต่อด้วย นะครับหลังจากเมื่อวานอย่างที่บอกลงมาทดสอบแล้วซื้อกลับแล้วมายืนแดนบวกกำลังซื้อเข้ามาเยอะครับ นะเพราะฉะนั้นใครคิดจะสวนเทรนต้องระวังสักนิดหนึ่ง ผมอาจจะพลาดก็ได้ มันอาจจะเป็นจังหวะที่เอ้ยสวนเทรนแล้วจังหวะนี้ทุบลงมาให้คุณได้บวกแล้ว ให้คุณเสียดายก็ได้มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับแต่ว่าในส่วนตัวผมผมมองว่าไม่คุ้มเสี่ยงในช่วงที่จะไปสู้กับเทรนที่แข็งแรงในช่วงเวลานี้ครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดการขึ้นลงนะครับ ฟังแล้วไปวิเคราะห์เองนะครับ ผมเคยมีนะที่เราพูดคุยกันแล้วแบบเอ้ยเราคาดการณ์เราวิเคราะห์กันเป็นแบบนี้แล้วก็มานั่งถามผมว่าเอ้ยไม่เห็นไปอย่างที่คาดเลย ผมก็ย้ำอยู่เสมอว่าผมไม่ได้เป็นผู้กำหนด ผมเป็นผู้อ่านผมเป็นผู้เล่นไม่ต่างจากคุณนะครับ ผมก็ เป็นแค่คนที่เอาพฤติกรรมกราฟมาพูดคุยกันเท่านั้นผมไม่ได้คือผู้ที่กำหนดชะตากรรมของกราฟไม่ได้มีปุ่มให้กดขึ้นลงแต่อย่างใดนะครับเพราะนั้นฟังแล้วต้องวิเคราะห์วิพิจารณาส่วนตัวด้วยนะครับไม่ใช่คาดอะไรทุกอย่างแล้วมันจะไปแบบนั้นหมดนะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักยังลุ้นภาพบวกต่อเนื่องเหมือนกัน นะครับต้องลุ้นภาพบวกต่อเนื่องอยู่พอเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าปิดมาค่อนข้างสวยแล้วก็น่าสนใจเลยนะครับ มาดูที่ภาพของสี่ชั่วโมงใน time frame ระดับสี่ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า ช่วงเช้านั่นแหละกระโดดเปิดแกลบกันขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าช่วงสุดท้ายจริงๆเนี่ยในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยดันขึ้นมายืนแดนบวกกันเลยนะยันขึ้นมายืนแดนบวกกัน ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ราคากำลังทดสอบ ดี สี่ อยู่ นะครับ ดี สี่ ในโซนนี้ทั้งหมดคือ ดี สี่ นะครับต้องบอกนี้โซนนี้คือ ดี สี่ นะครับ นะเพราะว่ามันเป็นลูปเป็นแกลบที่ต้องบอกว่าเล่นกันอยู่บ้างเหมือนกันเนี่ยสำหรับ ดี สี่ เนี่ยเพราะนั้นมันอาจจะเล่นแค่ ดี สี่จุดหนึ่ง หรือ สี่จุดสอง ก็ได้ มันอาจจะลงมา retest สี่จุดสอง อีกครั้งหนึ่งแล้วไปต่อก็ได้สำหรับภาพแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าต้องเผื่อเผื่อใจไว้หน่อยมันอาจจะเป็นการพักแล้วก็ได้แต่เป็นการพักแบบลักษณะของ sideway up หรือเป็นสามเหลี่ยมกว้างๆก็ได้ สามเหลี่ยมปากเปิดที่เรารู้จักกันนั่นแหละแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไปแบบนี้ปุ๊บนั่นหมายถึงไอ้นี่ก็คือการพักฐานไง นี่ก็คือการพักที่ผมพูดถึงไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันวิ่งบวกมาเต็มที่แล้ววิ่งกันเต็มเหนียวแล้วสำหรับสามสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้จะออกมาท่านี้ไม่แปลก อันนี้คือภาพของ pattern นะครับภาพเวลาที่ผมวิเคราะห์มันจะมีทั้ง pattern แล้วก็ภาพที่เราได้มองกันในส่วนของ ภาพระดับที่เป็นเดือนเป็น week อาจจะไปมองเรื่องแท่งเทียนอาจจะมองเรื่องสัญญาณกับตัวอื่นๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าสามสัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่งมาเต็มที่ผมถึงบอกว่าอาจจะเผื่อใจสักนิดนึงว่าสัปดาห์นี้ราคาอาจจะนิ่งๆหรืออาจจะเหวี่ยงเวียงแต่อยู่ในกรอบเข้าสู่ section เข้าสู่โหมดของการพักฐาน ก็ได้ นะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นราคาจะมีโอกาสย้อนกลับลงมาเล่นถึง ดี สี่จุดหนึ่ง ครับ อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยภาพของ day เมื่อวานที่ปิดมาก็ต้องบอกว่า ถูกซื้อเข้ามาแล้วก็ปิดบวกมาค่อนข้างสวย แต่น้ำหนักต้องบอกว่าน้ำหนักของสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าภาพทั้งสัปดาห์นะครับคือ sideway และ ปิดบวก ก็ยังไม่ได้มองภาพของการปิดลบแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือสัปดาห์นะครับสัปดาห์นะเพราะฉะนั้นการที่จะไปปิดบวกหรือออก sideway เรายังไม่รู้ว่าใน detail ย่อยในวันเนี่ยจะไปยังไง นะครับเพราะฉะนั้นถ้า คนที่เล่นภาพ day ขึ้นไป ไม่ควรกระโดดขึ้นตามเพราะมันบวกมานานแล้ว นะครับมันบวกมานานแล้ว คนที่เล่นสั้น นะครับคนที่เล่นสั้นรอราคากลับลงมาเล่นตรงนี้เลยครับ D สี่จุดหนึ่ง ครับ นะ D สี่จุดหนึ่ง ใครไม่รู้ว่าผมวางเทรนยังไงเอาตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับเกณฑ์ตรงนี้เป็นหลักนะครับใครที่แบบมีประสบการณ์มาบ้างอยู่แล้วในการเทรดนะครับเอาตรงนี้เป็นหลักก็ได้แล้วไปวางเทรนตัวเองก็ได้นะครับหรือถ้าถ้าจะเอา template ก็ทัก Line แอดมาแล้วกันครับ นะเดี๋ยวจะส่งลิงก์โหลด template ให้แล้วกันนะครับนะก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาอยู่ว่าเออ template ที่ผมใช้วิเคราะห์นะครับในส่วนของการวางเทรนด์ต่างๆ ทัก Line แอดมาแล้วกันเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ส่งให้แล้วก็ไปโหลดกันแล้วกันสำหรับ template ต้องบอกว่า template สำหรับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับที่ใช้บน พี ซี เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะสามารถ ใช้บนในส่วนของโทรศัพท์ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ใช้วิเคราะห์บน พี ซี นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครเอ้ยมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ลองไปตีดูเนี่ยนะครับสองจุดนี้เป็นเมนหลักนะครับแล้วก็ วางหา ดี สี่จุดหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาย่อลงมาสำหรับคนเล่นสั้นในภาพในภาพต้องบอกว่าหนึ่งชั่วโมงที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนี่ยจุดย่อตัวจุดพักตัวอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ต้องบอกว่าพูดราคายากนะครับเพราะว่าเดิมทีเราอาจจะมองไว้หนึ่งแปดแปดห้าใช่ไหมครับพอในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับอ่ะผ่านมาหนึ่งวันเนี่ยราคาปรับขึ้นมาเนี่ย ดี สี่จุดหนึ่ง ปรับตัวขึ้นมาสักหนึ่งแปดเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงเวลาสังเกตดูให้ดีครับเส้นของ ดี สี่จุดหนึ่ง มันจะปรับตัวยกตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงเวลา วันนี้กับพรุ่งนี้ราคาก็ต่างกันสำหรับ ดี สี่จุดหนึ่ง นะครับเพราะนั้นก็ลองเอา template ไปใช้ดูแต่ถ้าเกิดเป็นอยู่แล้วก็กางไปได้เลยครับหาได้เลยนะ ถ้านับเอาชั่วโมงนี้จริงๆนะครับถ้าบอกว่าพูดถึงชั่วโมงนี้จริงๆราคาอยู่เท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแปดเก้าศูนย์แล้วกัน สำหรับ ดี สี่ นะครับถ้ายังไม่หลุด ดี สี่จุดหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าภาพของพี่ใหญ่ สี่ชั่วโมง day week เดือนยังอยู่ในภาพของการขึ้นที่แข็งแรง นะครับ ใครที่เล่นสั้น รอย่อแล้วค่อยเล่นถ้าไม่ย่อต้องบอกว่าสั้นเดี๋ยวต้องรอการปรับตัวยกเทรนใหม่ ก่อน เพราะว่าจังหวะสั้นตอนนี้ชั่วโมงเดี๋ยวพาไปดูชั่วโมงแล้วกันต้องต้องไปหาจังหวะแบบนี้ครับหาการยกตัวแล้วยกยกขาใหม่ก่อนแล้วทำไฮใหม่ก่อนถึงจะเห็นการ follow แล้วก็ใช้สิบห้านาที เป็นตัวหา pattern นะครับแล้วก็อาจจะใช้ชั่วโมงเข้าอันนั้นจะเป็นกลยุทธ์ที่แบบต้องย่อยลงไปอีกนะครับแต่ผมอาจจะ max สุดนี่แบบชั่วโมงนี่ผมก็แทบไม่ค่อยได้เล่นละ นะครับก็แทบต้องบอกว่าแทบไม่ค่อยได้เล่นละนะครับนอกจากแบบ ว่างๆไม่มีอะไรทำมีเวลานั่งเฝ้ากราฟวันหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรสักสองสามชั่วโมงอยากจะมานั่งเฝ้านั่งเล่นแก้เบื่อ ก็อาจจะมีบ้างแต่ผมไม่ได้ใช้เป็นเมนหลักนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นสิบห้าต้องบอกเลยว่า คุณจัดสรรเวลาตัวเองเรียบร้อยแล้ว และสองชั่วโมงนี้สามชั่วโมงนี้ฉันจะทิ้งไว้ตรงนี้ละอ่ะอันนั้นทำได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็จะไม่ค่อยได้จับสักเท่าไหร่นะครับซึ่งหนึ่งชั่วโมงก็ต้องบอกว่ามาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆกันดีกว่าแบบนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูภาพของชั่วโมงนะครับ มาดูภาพชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งอย่างที่เราได้พูดคุยกันไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าตอนนี้ราคาต้องต้องบอกว่าเมื่อวานก็เราคุยถึงภาพของการไซด์เวย์หนึ่งแปด ที่ลงมาเล่นตรงนี้นะครับหนึ่งแปดแปดห้านะครับที่เราได้คุยกันเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับรู้สึกว่าลงมาถึงแค่แปดหกไหม นะครับเมื่อวานเหมือนจะลงมาแค่แปดหกแล้วก็ถูกซื้อกลับแล้วก็ปรับตัวยาวเลย นะครับ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่ากลยุทธ์ ผมจะยังไม่ขอไปพูดถึงการ short นะครับผมจะยังไม่พูดถึงการ short เพราะว่าในหน้า short ต้องบอกว่าเสี่ยงครับ ต้องบอกว่าเสี่ยง ภาพที่มองเห็นคร่าวๆนะตอนนี้มีโอกาสจะเล่นฟอร์มตัวเองเป็นสามเหลี่ยม ในระดับ week แต่เป็นสามเหลี่ยมปากเปิดนะครับ ซึ่งจะเป็น section ของการพักฐานประเภทหนึ่ง นะครับเป็น section ของการพักฐานประเภทหนึ่งก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ รอเล่นสั้น ต้องบอกว่ามารอเก็บข้างล่างนี้เลยครับ ดี สี่จุดหนึ่ง ครับ กรณีอื่นๆผมแนะนำว่า งดไปก่อน short เสี่ยงเพราะถ้าพลาดโดนลากเยอะภาพใหญ่พี่ใหญ่ยังไม่ย่อเลยยังไม่พักเลยเพราะนั้นงด short ทุกกรณีนะครับ สิ่งที่จะเล่นได้อย่างเดียวก็รอย่อครับนะ ดี สี่จุดหนึ่ง อันนี้เป็นภาพของชั่วโมงต้องบอกว่าตอนนี้กรอบของชั่วโมงจะอยู่แบบนี้ แล้วก็คงจะไม่แปลกที่จะเห็นการเหวี่ยงแรงๆการสะบัดแรงๆนะครับเหวี่ยงจากข้างบนลงมาเล่นข้างล่าง อันนี้คือในช่วงพฤติกรรมของการไซด์เวย์หรือพักฐานจะเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ อย่างที่ผมบอกไงว่าเฮ้ยแล้วทำไมทำไมไม่ short ลงมาเลยล่ะถ้าคาดว่าจะมาในทรงนี้ถูกไหม คาดว่ามาทรงนี้ทำไมไม่ short ไปเลยล่ะจะนั่งมารอตรงนี้ทำไม เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้พี่ใหญ่ทั้งสี่ชั่วโมงทั้ง day เขาแข็งแรงหมดนะครับอยู่ๆมันอาจจะกระชากขึ้นไปเลยซึ่ง เกิดขึ้นได้ แล้ววันนี้ผมยังบอกอยู่ว่า ในภาพของ day มีโอกาสปิดบวกด้วยเพราะเมื่อวานเนี่ยแรงซื้อเข้ามาเยอะแล้วสัญญาณเป็นบวก เพราะภาพใหญ่ยังไม่เห็นสัญญาณการพักการทำสามเหลี่ยมนี้มองเห็นและเกิดขึ้นในชั่วโมงเท่านั้น ถูกไหมครับ ผมถึงบอกว่าถ้างั้นฝั่ง short เราจังหวะนี้งดเล่นก่อนเพราะว่าภาพใหญ่เขาไม่ได้ sideway พลาดแล้วแก้ยากโดนลากแล้วลากยาวเพราะนั้น short ไม่เล่น รอล่างนะครับนะอันนี้จะเป็นภาพมุมมองของทองคำ และแผนการเทรดของวันนี้ของเรานะครับ คนที่มีของแล้วภาพกลางยาวอยู่นิ่งๆไปก่อนครับเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมว่าเอ๊ะราคาจะพักจะเบรกจะอะไรตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปตั้งเทรนด์ไล่กันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเทรนด์ก็อย่างที่บอกผมก็จะอัปเดตให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับภาพกลางยาวนะก็ตามจังหวะนั้นไปกันดีกว่านะครับส่วนใครที่แบบไม่มีของเล่นสั้นก็ตามแผนตามกลยุทธ์นี้นะครับนะนี่จะเป็นภาพของ กลยุทธ์ทองคำของเราในวันนี้ครับนะก็สำหรับเพื่อนในห้องครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับมีตกหล่นตรงไหนอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอจบภาคเช้าไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันภาคค่ำรอบค่ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมขอเอาโชว์ไปด้วยถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้นะครับแล้วก็นะผมก็จบปิดลงแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือน อย่าลืมครับ กดไว้ให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาจากช่องของเราแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้กดติดตามไว้เวลาอัพคลิปหรือไม่ได้เข้ามาดูสักสองวันช่องเราก็อาจจะหายไป จากการติดตามแล้วก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นติดตามเอาไว้ครับ ก็จะได้กลับมาดูหรือมาดูย้อนหลังก็ได้นะครับหรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดมาพูดคุยสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กันได้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ได้พูดคุยกันเอาไว้เรื่องของ template นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ template หรือ trend line ที่ผมวางต่างๆก็เข้าไปที่ Line แอดก็ได้ครับแอดหาเรานะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ย template เนี้ยผมวางจากในส่วนของโบรกเกอร์ หนึ่งนะครับโบรกเกอร์หนึ่งซึ่ง จริงๆ template ผมไปใช้โบรกเกอร์ไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าด้วยเวลาครับโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่มันจะมีแท่งที่ต้องบอกว่าเป็นแท่ง แท่งเปลี่ยน week นะครับมันจะมีแท่งเปลี่ยน week อยู่ซึ่งมันอาจจะทำให้กราฟมันอาจจะเพี้ยนหรือเทรนด์มันอาจจะเพี้ยนกันนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเพี้ยนก็นั่นแหละครับสอบถามข้อมูลเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใช้ในในส่วนของบล็อกที่ผมวาง template มาแล้วส่งให้เนี่ยก็จะค่อนข้างเป๊ะมากกว่านะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่รอรับชมเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบสามทุ่ม นะครับก็ใครที่อยากจะเข้ามารับชมผ่านระบบ Zoom นะครับในช่องทางไลฟ์ ก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้ในรอบสามทุ่มก็จะส่งลิงก์ให้นะครับสำหรับรอบเช้าต้องขอตัวขอตัวลากันไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่รอบค่ำขอบคุณครับ